งานที่อยากจะมาโชว์ให้ดูนะเป็นงานที่ตอนนี้ว่าในต่างประเทศนะตอนนี้ค่อนข้างบูมมากเลยในเรื่องของบานสลิง บานเลื่อนนะคะซึ่งค่อยๆทยอยเข้ามาแล้วนะในประเทศไทย นั่นก็คืองานโพรามานะตัวอย่างด้านข้างของแต่ละแบรนด์นะก็จะมีบานสลิงก็คือสิ่งที่เราจะเห็นสำคัญสำคัญคือตัวเสาเกี่ยวนะคะ ตัวเสาเกี่ยวที่อยู่ตรงกลางเนี่ยแต่ละแบรนด์ก็สู้กันดูเดือดมากเลยค่ะ ตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าเล็กสุดนะตอนนี้ในตลาดน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดมิลนะแค่สองเซนเองด้วยความสูงที่ หก เมตรค่ะ เดี๋ยวเราดูวิดีโอข้างๆนะคะที่ให้ดูอันนี้เป็นของ Highline นะคะ ซึ่งเป็นระบบของ Czech Republic ค่ะซึ่งเป็น ultra high-end เลยนะคะความสูงตัวนี้อยู่ที่ หก เมตรนะความกว้างต่อบานอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรเจ็ดนะให้เป็นระบบ automation ในลักษณะของไซส์สูงๆแบบนี้เราไม่ควรที่จะเป็น manual นะจริงแล้วในในเชิงของการใช้งานไม่ได้ใช้กับงานบ้านเดี่ยวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเป็น commercial หรือว่าเป็นลักษณะของโรงแรมสามารถที่จะเอาตัวนี้เข้าไปใช้ได้นะเพราะว่าระบบที่เป็น Minimal Frame แล้วก็เป็นพาโนรามาแบบนี้ค่ะ ต้องใช้การดีไซน์ล่วงหน้าค่อนข้างที่จะ detail มากๆเลยในเรื่องของว่าเราจะต้องมีการปรับพื้นไปเท่าไหร่ ปรับกรอบด้านข้างเท่าไหร่ แล้วอยู่เหนือฝ้าเท่าไหร่ section ตรงนี้ทางท่านสถาปนิกทุกท่านเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมาขอข้อมูลนะหรือว่าคุยรายละเอียดการติดตั้งกันตั้งแต่เริ่มแรกเลย เพราะว่าโดยมากเนี่ยถ้า system ที่เป็นของยุโรปนะคะ แล้วเราจำเป็นต้องใช้กระจกมีความหนามากๆเนี่ยมันจะมีความลึกเนี่ยมากกว่า ห้า เซนแน่นอน ถ้าเกิดว่าน้อยกว่า ห้า เซนนะก็เป็น system ส่วนใหญ่ที่น้ำหนักน้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรงนี้ก็ให้ไว้เป็นข้อมูลนะคะว่าถ้าใครอยากได้บานลักษณะแบบนี้นะที่มีความสูงและมีความสลิงอยู่ในตัวนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาถามข้อมูลเราได้เลยค่ะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ